ก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะคะ ยอดวิวของเราค่ะจากเดิมมีแค่ สองร้อยหกสิบ วิวนะคะ ตอนนี้ก็ขึ้นมาเป็น ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ วันนี้เราก็จะมารีวิวเว็บไซต์ เค เอ็ม Social กันค่ะ ก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดวิวนะคะ คลิปเรียวใน IG หรือ Instagram กันเนาะ วิธีการเข้าเว็บไซต์นะคะ ก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้กันได้เลยค่ะ แล้วก็คลิกเข้าสู่เว็บไซต์ตรงนี้เลย เมื่อเข้ามาสู่เว็บไซต์ เค เอ็ม Social กันแล้วนะคะสำหรับใครที่เป็นสมาชิกอยู่แล้วก็สามารถคลิกเข้าสู่เว็บไซต์ด้านล่างตรงนี้กันไปได้เลยค่ะ และใครนะคะที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกค่ะ ก็สามารถคลิกข้างบนตรงนี้นะคะ เพื่อเข้าไปสมัครสมาชิกกันก่อนเนาะ การสมัครสมาชิกนะคะก็ง่ายมากๆเลยค่ะ ให้เรากรอกข้อมูลตามนี้กันได้เลยนะ ชื่อผู้ใช้นะคะ อีเมล รหัสผ่าน แล้วก็อย่าลืมติ๊กตรงนี้ค่ะ ที่ฉันเป็นมนุษย์กันด้วยนะคะ หรือสมัครผ่าน Gmail ก็สามารถคลิกข้างล่างตรงนี้นะ แล้วก็สมัครผ่าน Gmail กันไปได้เลยเนาะ เนื่องจากเราค่ะเป็นสมาชิกอยู่แล้วนะคะ เราก็จะขออนุญาตกลับออกไปค่ะ แล้วก็คลิกเข้าสู่เว็บไซต์ด้านล่างตรงนี้เลย เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ และนี่ก็เป็นหน้าตาของเว็บไซต์ค่ะ เราก็จะเลือกแพลตฟอร์มข้างบนตรงนี้กันก่อนนะคะ วันนี้เราก็จะอยู่กับ IG หรือ Instagram ค่ะ แล้วก็มาเลือกหมวดหมู่ตรงนี้ค่ะ เอาวันนี้นะคะ เราก็จะเลื่อนลงมาค่ะ แล้วก็เลือกเป็นเพิ่มยอดวิวเรียวนะคะ บริการตรงนี้ค่ะ ก็สามารถเลือกเป็นบริการอะไรก็ได้เนาะ ที่เราต้องการได้เลยนะ ก็ลองอ่านดูนะคะ ความเร็วกับเรทราคาก็จะแตกต่างกันออกไปเนาะ หรือว่าจะเลือกตามดาวอันที่สองตรงนี้ก็ได้ค่ะ อันแรกก็ไม่ต้องไปเลือกมาเนาะ ราคามันบั๊กนะ แล้วก็ลิงก์ตรงนี้นะคะ เราก็จะไปที่หน้า IG ของเราค่ะอ่ะเปิดคลิปเดียวของเราขึ้นมาเลยนะคะ กดที่จุดสามจุดตรงมุมโพสต์ค่ะอ่ะเข้าเข้ามา copy ลิงก์มาเลยนะคะนำมาใส่แท็บเลยค่ะ แล้วก็ใส่จำนวนตรงนี้เนาะ วันนี้เราก็จะเพิ่มอ่ะ หนึ่งพัน วิวให้ดูเลยนะ ข้างล่างค่ะก็จะเป็นเวลา แล้วก็เป็นค่าบริการทั้งหมดนะคะ แล้วกดสั่งซื้อด้านล่างตรงนี้เลย เมื่อขึ้นแถบสีเขียวแบบนี้นะคะ ก็แสดงว่าเราทำการสั่งซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนั่นเองค่ะ และสำหรับบริการอื่นเพิ่มเติม หรือว่าจำนวนเงินไม่พอนะคะสำหรับผู้ที่เข้ามาใช้บริการกันใหม่เนาะ ก็สามารถเติมเงินได้ตามขั้นตอนนี้เลยค่ะ มาที่เมนูเติมเงินอยู่ตรงนี้นะ ช่องทางการเติมเงินนะคะ ก็จะมีทั้งหมด สี่ ช่องทางตรงนี้ด้วยกันค่ะ ช่องทางแรกนะคะ ก็จะเป็นการสแกน คิว อาร์ Code ทุกธนาคารค่ะ รับโบนัส ห้าเปอร์เซ็นต์ มาเติม ห้าร้อย บาทขึ้นไปด้วยนะคะ เราก็มาใส่จำนวนเงินตรงนี้นะ แล้วกดเติมเงินตรงนี้เลย ก็สามารถสแกนจ่ายตรงนี้กันไปได้เลยเนาะ หรือว่าจะบันทึกรูปไปค่ะ แล้วก็สแกนจ่ายก็ได้นะคะ ช่องทางต่อไปค่ะก็จะเป็น True Money Wallet ค่ะ แล้วก็มาใส่จำนวนเงินด้านล่างตรงนี้เหมือนเดิมเลยนะ แล้วก็ข้างล่างตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นค่าธรรมเนียม แล้วก็ยอดรวมทั้งหมดเนาะ แล้วกดเติมเงินตรงนี้นะคะ ช่องทางต่อไปค่ะก็จะเป็นแอป อั่งเปา Wallet ค่ะ ก็สามารถดำเนินการในแอป อั่งเปา Wallet เสร็จสิ้นกันตามนี้กันได้เลยนะ เสร็จแล้วนะคะก็นำลิงก์ค่ะจากแอป อั่งเปา Wallet เนาะมาใส่ข้างใต้ตรงนี้ แล้วกดยืนยันด้านล่างตรงนี้ค่ะ อันสุดท้ายค่ะก็จะเป็นคริปโตเป็นการโอนเงินผ่านต่างประเทศเนาะ แล้วก็สามารถอ่านคำแนะนำด้านล่างตรงนี้นะ แล้วก็ดำเนินการตามนี้กันไปได้เลยนะคะ ส่วนขวามือตรงนี้ค่ะก็จะเป็นประวัติการเติมเงินของเราทั้งหมดนั่นเองนะคะ ไปดูเมนูต่อไปค่ะ ไปดูประวัติการสั่งซื้อกันค่ะ เลขข้างบนตรงนี้นะคะ จะเป็นเลขรหัสออเดอร์ของเราค่ะ แล้วก็เป็นออเดอร์ของเราทั้งหมดเนาะที่เราทำการสั่งซื้อกันไปค่ะ ส่วนข้างล่างตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นสถานะของแต่ละออเดอร์ค่ะ ออเดอร์ของเรานะคะ ที่ทำการสั่งซื้อกันไปเมื่อสักครู่นี้เนาะก็เราดำเนินการอยู่นะคะสำหรับใครค่ะที่เข้ามาใช้งานอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับออเดอร์ที่ล่าช้าหรือยังไงค่ะ ก็สามารถติดต่อแอดมินได้ตรงนี้เลย เราก็จะมาเลือกหมวดหมู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็แจ้งปัญหาอะไรค่ะ ใส่เลขรหัสออเดอร์ข้างบนเมื่อกี้ลงไป แล้วก็ใส่ข้อความเนาะ หรือต้องการใส่รูปภาพก็สามารถคลิกแตกไฟล์ตรงนี้นะคะ แล้วก็นำรูปภาพเข้ามาได้เลยค่ะ แล้วก็กดส่งตัวตรงนี้นะ หรือจะติดต่อผ่านไลน์นะคะ ก็สามารถคลิกข้างบนตรงนี้ค่ะ แล้วก็ติดต่อผ่านไลน์กันไปได้เลยนะ หรือว่าจะพิมพ์คำว่า แอท เค เอ็ม โซเชียล ก็ได้นะคะ เมนูต่อไปก็จะเป็นการแนะนำเพื่อนค่ะ เราก็สามารถคลิกคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะ แล้วก็ส่งไปให้เพื่อนของเราไปได้เลยเนาะ หากเพื่อนของเราสนใจค่ะ เราก็ได้คลิกเข้ามาใช้บริการนะคะ เราก็จะรับอัตราคอมมิชชั่นอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ กันด้วยนะคะ และในตอนนี้ค่ะก็มีเมนูซีรีส์หนังจีนนะ เมนูใหม่อยู่ตรงนี้เลยค่ะสำหรับใครนะคะที่เข้ามาใช้งานเว็บไซต์เนาะครบ ห้าร้อย บาทกันแล้วนะคะ ก็สามารถรับชมซีรีส์หนังจีนตรงนี้ค่ะฟรีๆไปเลยนะ ก็จะมีการอัปเดตให้เราทุกเดือนกันด้วยนะคะ ค่ะเราก็จะกลับไปดูที่ ไอ จี ของเรากันนะคะ ไปดูยอดวิวคลิปเรียวของเรากันเนาะคลิปวิดีโอนี้นะคะ ยอดวิวอยู่ที่ สองร้อยหกสิบ วิว อยู่ตรงนี้เลย เดี๋ยวเราก็จะขออนุญาตรีหน้าจอกันก่อนนะคะ ก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะคะ ยอดวิวของเราค่ะ จากเดิมมีแค่ สองร้อยหกสิบ วิวนะคะ ตอนนี้ก็ขึ้นมาเป็น ห้าพันหกร้อยแปดสิบเจ็ด วิวกันเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะคะ ใช้เวลาแค่แป๊บเดียวค่ะ กดสั่งซื้อกันไปเมื่อกี้เนาะ ไม่ต้องรออะไรกันเยอะเลยนะคะ เขาขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วค่ะ แต่เมื่อกี้เราเพิ่มไปแค่ หนึ่งพัน วิวเลยเองเนาะ เขาก็ขึ้นมาให้เป็น ห้า ห้าพัน วิวเลยก็ไม่ต้องตกใจไปค่ะ ทางเว็บไซต์ก็ใจดีแบบนี้แหละค่ะ เขาใจดีมากๆเลยเนาะ เขาแถมมาให้ตั้ง ห้าเท่ากันเลยนะคะ ก็ลองเข้ามาใช้บริการกันดูนะและทั้งหมดนี้นะคะ ก็เป็นหน้าตาของเว็บไซต์ เค เอ็ม Social ค่ะ ก็เป็นเว็บไซต์ที่ดีมากๆเลยเนาะ ก็ลองเข้ามาใช้ค่ะ เราเข้ามาศึกษากันดูได้นะคะสำหรับวันนี้ใครสนใจค่ะ เราได้แปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างคลิปแล้วนะ ก็สามารถคลิกเข้ามาใช้บริการกันได้เลยนะคะ หากวันนี้ผิดประการใดไปเนาะ ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ